อันนี้นะคะเป็น type Austen นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 310 ตารางเมตรนะคะ ในบริเวณบ้านหลังนี้ ถ้าเกิดเห็นจากหน้าบ้านจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยบ้านมันดูโอ่อ่ามากนะคะ ในนี้จะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำห้องแม่บ้านก็มีห้องครัวก็มีนะคะ แล้วหน้าบ้านที่ค่อนข้าง span กว้างมากๆ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันเลยนะคะ ตะแงวสวัสดีค่ะเชอรี่ Maxspace นะคะ วันนี้เราพากันมาย่านงามวงวานนะคะ เป็นโครงการของแสนสิรินะคะ ชื่อโครงการว่าเศรษฐสิริงามวงวานนะคะ ในโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการใหม่ของแสนสิริที่อยู่งามวงวาน บริเวณรอบๆของโครงการนะคะ ก็จะมีทั้งโรงเรียนนานาชาติ โรงพยาบาล ใกล้ทางด่วนด้วยนะคะ ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้ามีมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครบวงจรมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะ เขามีดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ เป็นดีไซน์สไตล์ Georgian Architecture นะคะ Georgian Architecture คืออะไร เราเนี่ยค่ะ โครงการนี้จะเน้นความโอ่อ่าของสถาปัตยกรรมนะคะ จะเน้นเรื่องของความสมมาตรของเส้นสาย ตกแต่งยังไงให้มันดูเรียบหรูแต่มีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะคะ อยู่กี่ยุคกี่สมัยก็จะไม่มีวันดูแล้วน่าเบื่อเลยนะคะ เวลาเราเข้ามาโครงการนะคะ สิ่งที่เราจะต้องตกตะลึงเลยก็คือสนามส่วนกลางที่เข้ามาปุ๊บก็จะเจอสนามส่วนกลางอันกว้างใหญ่มากๆ มี playground sport club ฟิตเนส จิมต่างๆนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่อยู่ตรงกลางโครงการเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะ Maxspace อะค่ะได้ ทำกันสาดถึง 5 หลังเลยนะคะ ซึ่งเราได้ทำทุก type ของโครงการ โครงการนี้มีทั้งหมด 3 type นะคะ จะมีตั้งแต่ Lawrence มี Austen แล้วก็มี Mansfield นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ตามมาเลยค่ะ เต้น อันนี้นะคะเป็น type Austen นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 310 ตารางเมตรนะคะ ในบริเวณบ้านหลังนี้ ถ้าเกิดเห็นจากหน้าบ้านจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยบ้านมันดูโอ่อ่ามากนะคะ ในนี้จะมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำห้องแม่บ้านก็มีห้องครัวก็มีนะคะ แล้วหน้าบ้านที่ค่อนข้าง span กว้างมากๆ สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันเลยนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะโรงจอดรถของเขาอะค่ะ ก็โอ่อ่าใหญ่โถงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโครงการต้องการให้มีกันสาดซึ่งเนี่ยพอลี่เดินเข้ามาใต้กันสาดเลย จะรู้สึกได้เลยว่ามันร่มมาก มันไม่มีแดด เงาตรงนี้ใต้กันสาดก็จะไม่มีเงาร้อนแล้วนะคะ มีความรู้สึกร่มเย็นขึ้นมาเลยนะคะสำหรับงานโครงการนี้ที่เราทำนะคะ ก็จะเลือกเป็นวัสดุ Shinkolite นะคะ รุ่น Heat Cut 828 ออกเป็นสีเทาๆ เนื่องจากว่าตัวบ้านเราจะมีสีขาวสีเทานะคะ ก็จะทำให้มันดูกลืนกับบ้านนะคะ ส่วนหลังนี้นะคะเราจะทำเป็นรางน้ำด้วย สังเกตดีๆ ถ้าเรามองขึ้นไปอะค่ะ เราจะไม่เห็นเลยว่ามันเป็นรางน้ำนะคะ เพราะว่าเราเลือกเป็นรางน้ำแบบซ่อนรางนะคะ แล้วก็มีท่อ ซึ่งท่อน้ำเราก็ทำเป็น two tone นะคะ เพื่อให้มันกลืนกับบ้านที่สุด ส่วนไฟหลังนี้เราก็ติดไฟให้ด้วยเนื่องจาก span กว้างนะคะ เราก็เลยใช้ไฟ แต่เราเลือกเป็นไฟรุ่นพรีเมียมเลย แสงที่ออกมาจะเป็นแสง low light ที่ดูแล้วแบบละมุนตามากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารอบๆบ้านมีอะไรบ้าง เรามาที่หลังบ้านกันนะคะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าประตูใหญ่มากนะคะ ทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยนะคะ พื้น deck เลย ปกติวันว่างเนี่ยออกมานั่งข้างนอกรับลมธรรมชาติ แต่พอมีพื้น deck แล้วต้องมีอะไร ต้องมีกันสาด กันสาดนะคะ ที่เหมาะจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอามานั่งเล่นชิลๆเอาลูกมานั่งสอนการบ้าน นั่งทำอะไรกันหลังบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ฟินมากๆ บ้านหลังนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ตรงนี้เราก็ติดกันสาดได้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ห้องข้างล่างถ้าไม่เป็นห้องทำงาน ก็จะเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ เนื่องจากว่าไม่ต้องเดินขึ้นข้างบนเนาะ จะทำยังไงให้ห้องเนี่ยน่าอยู่ เราก็สามารถเปิดหน้าต่าง เปิดประตูทุกอย่างให้ลมโฟลว์เนี่ยค่ะ ถ้าเดินมาจะเห็นเลยว่าแดดอะค่ะ จะส่องเข้าตัวบ้าน จะทำยังไงให้ห้องนี้มันอยู่ได้นาน แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของพื้นได้ เราก็ต้องติดกันสาดนะคะ บริเวณนี้ติดเลย โชคดีอากาศมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวละแต่ นะคะแต่ เมื่อต่อไปมันแดดร้อนมากๆนะคะ การดูแลรักษาหญ้าตรงนี้ค่ะ จะค่อนข้างยาก ก็อาจจะแนะนำว่าอาจจะทำเป็นปูพื้นสแตมป์เพชรไปเลยก็ได้นะคะ หรือทำเป็นพื้น deck ตรงนี้เราก็จะออกมาเป็นลานกิจกรรมได้นะคะ ซึ่งข้างหน้า เราก็อาจจะเป็นปูพื้นไปเนาะแต่ข้างๆ เราก็จะยังมีความเขียว เราจะได้รู้สึกว่าเรายังอยู่กับธรรมชาติตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าบ้านกันค่ะ หน้าบ้านสามารถทำอะไรได้อีกไหมนี่หลายๆ หลังนะคะที่ติดตั้งมานะคะ บางทีมันมีประตูทางเข้าบ้านตรงนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็มีกันสาดของเขาแหละเขามีหลังคาของเขาแหละ แต่บางทีหลังคามันสูงนะคะ ก็อาจจะติดหลังคาเพื่อกันฝนสาดนะคะ เพราะว่าพื้นส่วนใหญ่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นพวกกระเบื้อง มันก็อาจจะมีความลื่นได้นะคะ ถ้าป้องกันเรื่องของความลื่น แล้วก็ป้องกันเรื่องของสีประตูนะคะ ก็อาจจะมีกันสาดที่ลดระดับลงมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นดีไซน์บ้านแบบไหนด้วยนะคะ แล้วเราก็กลับมาหน้าบ้านใหม่นะคะไม่ลืมบอกไปค่ะ เนี่ยเวลาเนี่ยตอนนี้มาอยู่ตอนนี้เที่ยงอ่ะมันค่อนข้างร้อนนะคะไอตัวรุ่น Heat Cut เนี่ยค่ะ มันก็ลดอุณหภูมิให้ได้เราระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครอ่ะอยากให้ feel รู้สึกว่าบ้านเราเหมือนรีสอร์ทเนาะ มีความเหมือนแบบ cozy นิดนึง อาจจะติดเป็นระแนงอลูมิเนียมด้านบนนะคะ ช่วยลดความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ ปรับอุณหภูมิให้ข้างใต้อะเย็นมากขึ้น อันนี้ก็แนะนำเป็นอีก choice ทางเลือกหนึ่งนะคะ โครงสร้างของเราเนี่ยทำไมถึงติดตั้งเร็ว เพราะว่าเราทำมาจากโรงงานนะคะ เราเป็นงาน Knockdown นะคะทำสีด้วยสีฝุ่นเจ้าเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตั้งตรงนี้ค่ะ หน้ากว้างประมาณ 9 เมตรนะคะ ลึกประมาณ2เมตร50นะคะ พร้อมรางน้ำพร้อมไฟเนี่ยติดตั้งแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ จะมาอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ให้เรามาทำ2วัน เสาร์อาทิตย์ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันเร็วมากจริงๆนะคะ ส่วนสีฝุ่นของเราก็มีให้เลือกถึง 4 สีนะคะ สีเทา สีดำ สีขาว และสีน้ำตาลนะคะวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นหลังคา เราก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ที่นิยมก็จะเป็นวัสดุอะคริลิกนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ มี Heat Cut ซึ่งจะเป็นโปร่งแสงแบบใส จะมองเห็นท้องฟ้าเลยนะคะ ใครชอบให้บ้านโปร่ง มองเห็นท้องฟ้า มองเห็นเครื่องบิน มองเห็นพระอาทิตย์ก็เลือกเป็นรุ่น Heat Cut เลยนะคะ จะมีสีสี แต่ใครที่ต้องการแค่ต้องการกรองแสง แต่ไม่ได้ต้องการมองเห็นท้องฟ้า เพราะไม่ได้อยากเห็นคราบฝุ่น หรือว่าอยากมีความเป็น privacy หน่อย ก็จะเลือกเป็นรุ่น Superior ให้นะคะ ก็จะมีสีสีเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยหันไปทางทิศเหนือเต็มๆ เจอแดดเต็มๆหมูร้อนมาก รักรถ รักบ้าน รักเฟอร์นิเจอร์ ไม่อยากให้แดดโดน ไม่อยากให้แดดเลียนะคะ ก็จะเลือกเป็นรุ่นทึบแสงกึ่งโปร่งที่เขาเรียกว่ารุ่นเฉดนะคะ รุ่นนี้ตามชื่อเลยค่ะ ก็จะเห็นแสงและเงา รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมมากเลยนะคะ ภาพรวมเลยว่าบ้านหลังนี้มันสวยมากเลยนะคะ งานมันเนียบจริงๆ เราไม่ได้อวยกันเองนะคะเนี่ยคือมาตรวจงานเรารู้สึกว่าเฮ้ย ของดีเราอยากแนะนำของดีเราอยากบอกต่อจริงๆค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ เราทำถึง 5 หลังเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่า 5 หลังนี่คือยาวไปเลยนะคะ ถึงหน้าโครงการเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเราอยากให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว Maxspace นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขกับ Maxspace ค่ะ บ๊ายบาย